ค่ะต่อไปครูจะพูดถึงทฤษฎีบทที่หนึ่งนะคะแต่ก่อนอื่นให้นักเรียนดาวน์โหลดใบความรู้ที่สอง แล้วปริ้นออกมาเพื่อใช้ประกอบการเรียนนะคะ ทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตทฤษฎีบทที่หนึ่งนะคะเมื่อ a แอล หนึ่ง และ แอล สอง เป็นจำนวนจริงใดๆ ถ้า f และ g เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนและ range เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริงโดยที่ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ แอล หนึ่ง และลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ แอล สอง แล้วจะได้ว่านะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ลิมิตของ c เท่ากับลิมิตของ c เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวใดๆนะคะทฤษฎีบทนี้บอกว่าลิมิตของค่าคงตัวใดๆก็จะได้เท่ากับค่าคงตัวตัวนั้นนั่นเองนะคะไม่ว่า x จะเข้าใกล้จำนวนจริง a ใดๆก็ตามนะคะยกตัวอย่างเช่นลิมิตของห้าเมื่อ x เข้าใกล้สองนะคะในที่นี้ c ของเราคือห้าเพราะฉะนั้นลิมิตของห้าก็จะได้เท่ากับห้านะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปลิมิตของลบเก้าเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งนะคะ ในที่นี้ค่าคงที่ค่าคงตัว c ก็คือลบเก้านะคะเพราะฉะนั้นลิมิตของลบเก้าเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับลบเก้า ต่อไปทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสอง บอกว่าลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเท่ากับ a นะคะหรือถ้าเราดูง่ายๆก็คือลิมิตของ x x เข้าใกล้อะไร เอาค่านั้นไปแทนนะคะใน x นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็เท่ากับ a ตัวอย่างเช่นนะคะลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้เศษหนึ่งส่วนสองนะคะนำหนึ่งส่วนสองไปแทนที่ x นั่นเองเพราะฉะนั้นลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งส่วนสองมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ตัวอย่างต่อไปนะคะลิมิตของ y เมื่อ y เข้าใกล้สิบสี่เพราะฉะนั้นเรานำสิบสี่ตัวนี้เนี่ยไปแทนที่ y เราก็จะได้ค่าลิมิตของ y เมื่อ y เข้าใกล้สิบสี่มีค่าเท่ากับสิบสี่ นะคะ ต่อไปทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสาม ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสาม กล่าวว่าลิมิตของ x กำลัง n เมื่อ x เข้าใกล้ a จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะนั่นก็คือกำลังจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก วิธีการง่ายๆก็เหมือนเดิม x เข้าใกล้อะไรเราก็เอาตัวนั้นไปแทนค่านะคะเพราะฉะนั้นลิมิตของ x กำลัง n จึงเท่ากับ a ยกกำลัง n นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างค่ะลิมิตของ x กำลังสี่เมื่อ x เข้าใกล้สามนะคะเมื่อเราลองนำสามไปแทนก็จะได้ว่าลิมิตของ x กำลังสี่ก็จะมีค่าเท่ากับสามยกกำลังสี่หรือเท่ากับแปดสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไป ลิมิตของ p ยกกำลังหกเมื่อ p เข้าใกล้ลบหนึ่งนะคะ ก็ง่ายๆนะคะทำนองเดียวกันก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังหกนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ ทฤษฎีนี้บอกว่า ลิมิตของ c คูณด้วยฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a จะเท่ากับ c คูณด้วยลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a นะคะ หรือเท่ากับ c คูณ แอล หนึ่ง นั่นเอง เพราะ แอล หนึ่ง คือลิมิตของฟังก์ชัน f(x) นะคะ ทฤษฎีนี้กล่าวง่ายๆก็คือถ้ามีค่าคงตัว c คูณอยู่กับฟังก์ชัน f(x) แล้วเราต้องการหาลิมิตของมันนะคะ เราสามารถดึงค่าคงที่ c ออกมาก่อนได้ จากนั้นคูณด้วยลิมิตของ f(x) นะคะ ตัวอย่างที่สี่ ลิมิตของ เก้าเอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้ สาม จะมีค่าเท่ากับนะคะ ดึงค่าคงตัว เก้า ออกมาก่อน แล้วคูณด้วยลิมิตของ x เพราะฉะนั้นเท่ากับ เก้า คูณด้วยลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ สาม นะคะ ทำต่อนะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้า คูณด้วยลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ สาม นำสามไปแทน ก็จะได้เท่ากับ สาม เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ลิมิตของ เจ็ด p ยกกำลังสอง เมื่อ p เข้าใกล้ ห้า เราจะทำยังไงคะ มีค่าคงตัวลบเจ็ดอยู่ เราดึงลบเจ็ดออกมา ก็จะได้เท่ากับลบเจ็ดคูณด้วยลิมิตของ p ยกกำลังสอง เมื่อ p เข้าใกล้ ห้า นั่นเองค่ะ ทำต่อนะคะ ก็จะได้เท่ากับลบเจ็ดคูณด้วยลิมิตของ p กำลังสอง เมื่อ p เข้าใกล้ ห้า นำห้าไปแทนที่ p ก็จะได้เท่ากับ ห้า ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เท่ากับลบเจ็ดคูณด้วย ยี่สิบห้า นะคะ นั่นก็คือลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ต่อไปทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดห้า กล่าวว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) บวกด้วย gx เมื่อ x เข้าใกล้ a จะเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a บวกด้วยลิมิตของฟังก์ชัน gx เมื่อ x เข้าใกล้ a หรือเท่ากับ แอล หนึ่ง บวก แอล สอง นั่นเองนะคะ เพราะว่า แอล หนึ่ง คือลิมิตของฟังก์ชัน f(x) และ แอล สอง ตัวนี้คือลิมิตของฟังก์ชัน gx นะคะ ตัวอย่างที่ห้านะคะลิมิตของ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสี่บวกสามเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งนะคะทฤษฎีนี้บอกว่าถ้าเราต้องการหาผลบวกลิมิตของผลบวกของฟังก์ชันเราสามารถกระจายไปหาลิมิตของแต่ละตัวก่อนแล้วค่อยมาบวกกันได้เพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้เราก็จะกระจายหาลิมิตของ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสี่เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งก่อนแล้วบวกด้วยลิมิตของสามเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งนะคะ ดังที่ครูเขียนไว้แล้วนะคะลิมิตของ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสี่เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งบวกด้วยลิมิตของสามเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งจากนั้นเราหาลิมิตของแต่ละฟังก์ชันนะคะเริ่มจากตัวแรกลิมิตของ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสี่เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งสังเกตว่ามีค่าคงตัวสองเราดึงออกมาก่อนนะคะก็จะได้เท่ากับสองคูณด้วยลิมิตของ x ยกกำลังสี่เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งนะคะบวกด้วย ลิมิตของสาม เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งนะคะ จากนั้นหาค่าของลิมิตค่ะตัวแรกก็จะได้สองคูณด้วยอะไรคะนำหนึ่งไปแทนที่ x ก็จะได้สองคูณด้วยหนึ่งยกกำลังสี่บวกด้วยลิมิตของสามซึ่งตรงกับทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะลิมิตของค่าคงตัวตัวใดก็จะได้เท่ากับค่าคงตัวตัวนั้นเพราะฉะนั้นลิมิตของสามมีค่าเท่ากับสามนะคะคำนวณค่าก็จะได้เท่ากับ ตรงนี้ได้สองนะคะสองบวกสามเท่ากับห้าเพราะฉะนั้นคำตอบคือห้านะคะ ต่อไปเรามาดูทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดหก ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดหก นะคะกล่าวว่าลิมิตของ f(x) ลบด้วย gx เมื่อ x เข้าใกล้ a จะเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ลบด้วยลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a หรือเท่ากับ แอล หนึ่ง ลบ แอล สอง นั่นเองนะคะเนื่องจาก แอล หนึ่ง เป็นลิมิตของฟังก์ชัน f(x) และ แอล สอง เป็นลิมิตของฟังก์ชัน gx นะคะ เพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้จะคล้ายๆกับทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดห้า แต่ฟังก์ชันสองฟังก์ชันนี้ลบกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หก ลิมิตของ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดนะคะเราสามารถกระจายหาลิมิตแต่ละค่าก่อนได้แล้วจึงนำมาลบกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรากระจายเราก็จะได้ลิมิตของ สาม เอ็กซ์ กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดจากนั้นตัวที่สองนะคะลบด้วยลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดนะคะและตัวสุดท้ายนะคะก็ลบด้วยลิมิตของหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดนะคะจากนั้นหาค่าของลิมิตของแต่ละฟังก์ชันเริ่มจากฟังก์ชันแรกลิมิตของ สาม เอ็กซ์ กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดมีค่าคงตัวสามนะคะดึงออกมาก็จะได้สามคูณด้วยลิมิตของ x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดนะคะ ลบด้วยตรงนี้คงเดิมลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดและลบด้วยลิมิตของหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดนะคะ จากนั้นหาค่าของลิมิตของแต่ละฟังก์ชันต่อนะคะ ก็จะได้สามคูณด้วยเจ็ดยกกำลังสองนำเจ็ดไปแทนนั่นเองนะคะ ลบด้วยลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้เจ็ดก็จะได้เท่ากับเจ็ดตรงนี้จะตรงกับทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ สุดท้ายลิมิตของค่าคงตัวหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง เมื่อคำนวณจะได้เท่ากับสามคูณสี่สิบเก้าลบเจ็ดแล้วก็ลบหนึ่งนะคะ ซึ่งคิดเลขแล้วจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเก้านั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดเจ็ด ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ คือการหาลิมิตของฟังก์ชันสองฟังก์ชันที่คูณกันนะคะ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) คูณด้วย gx เมื่อ x เข้าใกล้ a จะเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a คูณด้วยลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a นะคะ หรือเท่ากับ แอล หนึ่ง คูณ แอล สอง นั่นเอง ทฤษฎีนี้บอกว่าถ้าเรามีสองฟังก์ชันคูณกันอยู่และเราต้องการหาลิมิต เราสามารถหาลิมิตของแต่ละฟังก์ชันก่อนแล้วจึงนำมาคูณกันทีหลังได้นะคะ ยกตัวอย่างที่เจ็ดตัวอย่างที่เจ็ดให้หาลิมิตของ สาม คิว ยกกำลังสองคูณด้วย สอง คิว เมื่อ q เข้าใกล้ สิบ ในที่นี้มีสองฟังก์ชันคูณกันอยู่ นั่นก็คือ สาม คิว ยกกำลังสองนะคะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งคือ สอง คิว เพราะฉะนั้นเราสามารถกระจายเพื่อหาลิมิตของแต่ละฟังก์ชันก่อน แล้วจึงค่อยนำมาคูณกันทีหลัง เพราะฉะนั้นหาลิมิตของอะไรก่อนคะ สาม คิว ยกกำลังสองก่อน แล้วจึงคูณด้วยลิมิตของอะไรคะ สอง คิว นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหาลิมิตของ สาม คิว ยกกำลังสองก่อน ตรงนี้มีค่าคงที่สามอยู่นะคะ ก็จะได้เท่ากับสามคูณด้วยลิมิตของ q กำลังสองเมื่อ q เข้าใกล้สิบ คูณด้วย เช่นเดียวกันนะคะ ข้างหลังก็มีค่าคงค่าคงตัวสองอยู่ดึงสองออกมาก่อนสองคูณด้วยลิมิตของ q เมื่อ q เข้าใกล้สิบนะคะ จากนั้นหาค่าของลิมิตค่ะ ก็จะได้สามคูณด้วยสิบยกกำลังสองเนื่องจาก q เข้าใกล้สิบนะคะ ฟังก์ชันเราคือ q กำลังสองและคูณด้วยอะไรคะ สอง คูณลิมิตของ q q เข้าใกล้ สิบ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ ตรงกับทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสอง คำนวณค่ะ ก็จะได้เท่ากับ สาม คูณ หนึ่งร้อย แล้วคูณด้วย สองคูณสิบ ก็คือ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งคำตอบจะมีค่าเท่ากับ หกพัน นั่นเองค่ะ